Hello พี่น้องบองประโอน วันนี้จะมาแนะนำการอัด Google Meet นะครับ จากส่วนขยายของ Google Chrome เนาะ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะ share screen ให้ดูก่อนว่าทำยังไง ปาบเข้าให้ ผมจะลองอัดจาก YouTube ที่เปิดแล้วกัน ประมาณนี้นะครับหน้าตา นี่วิธีการนะครับ เราจะเพิ่ม ส่วนขยายของมัน จาก Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราไปที่ ส่วนขยายของมันนะครับ ตรง3จุดตรงนี้มุมขวาบน กดลงมาไปที่ More Tools หรือ อะไรภาษาไทย เครื่องมือ อื่นๆ แล้วก็มาเลือกที่ส่วนขยาย extensions นะครับกดไปหนึ่งครั้ง อันนี้ผมเพิ่มมาแล้วก็คือตัว Free Video Recording นี้ ครับวิธีการเพิ่มยังไง มาที่ซ้ายมือเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ครับ main menu ของ extension กดหนึ่งครั้ง เลือกอันล่างสุด Open Chrome Web Store นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่ะ มันก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือก เรามา search เลยนะครับ พิมพ์คำว่า free screen recording อ่ะ ซึ่งผลลัพธ์มันจะมีแค่ไม่กี่ตัว ครับ น้อยไป เรามากดเพิ่ม ตรง more extension ขวามือ กดเข้าไป ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ หน้าตามันจะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า free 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 อยู่ ลึกมากพี่น้อง ไหนเนาะ หาไม่เจอ ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไม่ใช่ ใช่ <coughs> เมื่อกี้เร็วไป ดูทัน นี่ครับ ตัวนี้พี่น้อง หน้าตาเป็นพื้นสีฟ้า จะมี ครับ มันจะเขียนว่า Free Video Recording Screen and Webcam ครับ ผมเลือกใช้เพราะว่าเขาให้5ดาว <laughs> สมมติว่าเจอแล้วนะครับ ยังไม่เจอเดี๋ยวค่อย pause วิดีโอแล้วก็ดูทีหลัง กดเลือกคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นมา อันเนี้ยผมติดตั้งแล้ว มันก็เลยฟ้องว่าให้ remove แต่ถ้ายังไม่ติดตั้งมันจะเป็น add หรือเพิ่ม เราก็กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วมันจะวิ่งเข้ามาอยู่ใน ส่วนขยาย แล้วก็ปิดไป เมื่อเราเพิ่มไปแล้วเรียบร้อย ปิดหน้าต่างไปเลยครับ ไป นี่วิธีการใช้ใช้ยังไง สมมติ เราเปิด PowerPoint เปิดอะไรขึ้นมา ผมจะอัดจาก YouTube แล้วกัน วิธีเรียกใช้นี่เรามาตรงจิ๊กซอว์ส่วนขยายตรงนี้ครับกดไปหนึ่งครั้ง มันจะมีแอปที่เราติดตั้งเข้าไปก็คือ Free Video Recording กดหนึ่งครั้ง ครับ แล้วก็มาเลือก Desktop นะครับ แล้วมันจะถามว่าใช้กล้องไหม กล้องเพื่อที่จะว่าเวลาเราสอนเรามีรูปตัวเองขึ้นใช้แล้วกัน ครับ แล้วก็เลือกไมโครโฟนก็คือ default ไมโครโฟนอันที่สอง แล้วก็จะมีเวลาให้ก่อนอัดคือ3วิ เริ่มอัดก็กด start record เริ่มแล้วนะครับ แล้ว นี่มันจะมีรูปอันนี้สามารถเลื่อนได้ ครับเลื่อนได้ เลื่อนให้มันอยู่ ฝั่งไหนก็ได้ นะครับ ได้หมด นะครับ อันนี้คือเริ่มอัดแล้วนะครับ เริ่มอัดแล้ว เปิดวิดีโอเล่นได้ ก็จะมี ตัวเรียกอะไร แอปต่างๆคล้ายๆซูมครับ นี่ก็คือเขียน นะครับ เขียนหน้าจอ ลบมีสองแบบ คือลบทีละจุด กับลบทั้งหมดขยะ ไม่อยากเขียน กดกากบาทที่เดิม เป็นเมาส์ ครับนี่เป็นเมาส์ ประมาณ ทีนี้ สมมติว่าเราเรียบร้อยแล้ว เรา จะหยุด กด pause ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง save ก็คือกดเครื่องหมายถูก save recording มันจะฟ้องให้ save ไปครับ ผมปิด YouTube ก่อน มันจะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนวิดีโอตัวอย่าง นะครับ ที่เราอ่านเมื่อกี้นี่โอ้โหหน้าตาเพิ่งตื่นนอนพี่น้อง ลองกดเล่นดูนะครับ ตัวอย่าง ที่เราอัดไปเมื่อกี้ สมมติเราเรียบร้อยชอบ เราจะโหลดลงเครื่องยังไง มาเลือกฝั่งขวาตรงนี้นะครับ อันนี้คือชนิดของไฟล์เลือกเป็น MP4 ครับ อันนี้คือตัดต่อนู่นนี่นั่นแล้วแต่ชอบ กดดาวน์โหลดไปเลยพี่น้อง ครับ ก็จะขึ้นมาแล้วตรงนี้ มันก็จะเข้าไปอยู่ที่ ดาวน์โหลด นะครับ ที่ดาวน์โหลด เครื่องเรา ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ลองทำกันดูนะจ๊ะ